ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 755 แคว้นหยาน ตอนที่ 6ในตอนที่อูเสวียลุกขึ้นยืนและเดินอยู่ใกล้ๆอูเหยา เขาก็จับมือนางเอาไว้อย่างลื่นไหลและเป็นธรรมชาติมาก พวกเขาเดินตรงไปยังห้องโถงบนชั้นสอง อูเสวียดูจะเคยชินกับการแสดงความรักของอูเหยาแล้ว ตอนแรกนางอึดอัดใจอยู่เล็กน้อย แต่นางก็นึกไปถึงเหตุการณ์ที่นางเคยพบในชาติก่อน นางได้เห็นพี่น้องคู่หนึ่ง พี่ชายที่จับมือน้องสาวของเขาเอาไว้แบบนี้ แต่อูเสวียไม่ได้สังเกตอย่างหนึ่งว่า ตอนที่พี่ชายจับมือน้องสาวนั้น เป็นตอนที่พวกเขากำลังข้ามถนนกัน ในขณะที่พี่น้องคู่นั้นก็อายุแค่เกือบ8 ขวบเท่านั้นเอง เชียวชูกับคนอื่นๆก็นั่งอยู่ที่ห้องโถงชั้นสองกันอยู่แล้ว เมื่อพวกเขาเห็นอูเสวียกับอูเหยามาถึง เชียวชูก็โบกมือเร่งให้พวกเขารีบเข้าไป เอ๊ะ แล้วเยี่ยชากับเยี่ยเมยอยู่ไหนล่ะ เชียวชูมองไปด้านหลังของทั้งคู่ แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของเยี่ยชากับเยี่ยเมยเลย จึงถามขึ้นมาอย่างสงสัยเล็กน้อย อูเหยาก็ตอบไปว่า พวกเขามีธุระน่ะ เชียวชูก็พยักหน้าตอบรับ และไม่กล้าซักถามอะไรต่อ ถึงแม้พวกเขาจะไม่กลัวอูเหยามากเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังกระสับกระส่ายอยู่ดี เมื่อเผชิญกับพลังอำนาจของอูเหยารวมถึงความลึกลับของเขา และข้ารับใช้ทั้งสองคนที่มักปรากฏตัวขึ้น และหายตัวไปแบบไม่คาดฝันอยู่เสมอ ไม่นาน พนักงานของโรงเตี๊ยมก็นำอาหารและเครื่องดื่มมาให้จนเต็มโต๊ะ จากนั้นก็ล่าถอยออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้ทั้งชั้นแห่งนี้ เหลือเพียงพวกเขาแค่8 คน เชียวชูก็คีบอาหารใส่ปาก ถึงกับขมวดคิ้วนิ้วหน้า อาหารก็ดูดีนะ แต่รสชาติอร่อยสู้ที่เยี่ยมเหมยทำไม่ได้เลย ตอนที่อยู่ป่าไผ่น้อย ถึงแม้จะมีเพียงอูเสือกับอูเหยาอยู่ที่นั่นก็ตาม แต่การทำอาหารนั้น เป็นหน้าที่ของเยี่ยชากับเยี่ยเหมย ถึงแม้ตอนแรกเชียวชูกับคนอื่นๆจะไม่กล้าไปที่นั่นบ่อยนัก แต่พวกเขาก็ยังโผล่ไปขออาหารกินบ้างเป็นครั้งคราว และแค่กินอาหารที่นั่นไปครั้งเดียว มันก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เชียวชูตกหลุมรักความสามารถในการทำอาหารของเยี่ยเหมยแบบหัวปรักหัวปรำ โดยเขาเริ่มอ้อนวอนและลากหัวเหยาไปที่ป่าไผ่กับเขาได้ทุกวันอย่างน่าไม่อาย พร้อมข้ออ้างว่าจะปรึกษากับอูเสวียเรื่องแผนการเอาแผนที่ส่วนที่4มา แต่ความจริงแล้วนั้น สิ่งที่เขาต้องการก็คือ การได้ลิ้มรสชาติอาหารขั้นเทพของที่นั่นอีกครั้ง หัวเหยาก็ชิมอาหารด้วยเช่นกัน และพยักหน้าน้อยๆเป็นเชิงเห็นด้วยกับการวิจารณ์ของเชียวชู เยี่ยเหมยที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดกำลังจะไปสอดแนมในเมืองหลวงแคว้นหยานพร้อมกับเยี่ยฉา ซึ่งเขาได้ยินคำวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาของเชียวชูเข้าโดยบังเอิญ ใบหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวอย่างเศร้าสลดในทันที ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นคำชมในฝีมือการทำอาหารของเขาก็ตาม แต่ทำไมเขาไม่รู้สึกดีใจที่ได้ยินเช่นนั้นเลยสักนิดล่ะ ให้ตายเถอะ เขาไม่ใช่พ่อครัวนะ สวรรค์ ข้าไม่ได้ต้องการความคิดเห็นของเจ้า เย่ฉาก็ตบไปที่ไหล่เย่เหมยอย่างเงียบๆเป็นการปลอบใจและแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างสุดซึ้ง ในฐานะพี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันเขาเข้าใจความรู้สึกของเย่เหมยได้ดีกว่าใคร มือทั้งสองข้างของพวกเขาเกิดมาเพื่อจับดาบสร้างความหายนะและพายุเลือดทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นในหัวใจของศัตรูทุกคนแต่นายท่านของพวกเขากลับบังคับให้พวกเขาทำอาหารเย็บผ้าแล้วก็งานบ้านต่างๆมากมายแทบจะทำให้พวกเขาเป็นบ้าไปแล้ว การใช้ดาบสังหารมาฆ่าไก่นี่มัน พวกเขาทำกระทั่งเย็บปักถักร้อยเพื่อนายท่านนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันพูดให้ใครฟังไปตลอดกาลเลย พอพวกเราไปจากอาณาจักรล่างข้าสาบานว่าจะไม่ก้าวเท้าเข้าไปในครัวอีกเด็ดขาด เย่เหมยกัดฟันพูดสายตามุ่งมั่นอย่างแรงกล้า เฮ้ยมันอัปยศมากมันเป็นความอัปยศอดสูอย่างถึงที่สุด แค่ทำอาหารให้นายท่านกับคุณหนูก็สุดๆแล้วนี่ยังจะบอกว่าข้าเป็นพ่อครัวที่เก่งอีกไม่เห็นจะรู้สึกภูมิใจอะไรเลยสักนิด เย่ฉาก็พยักหน้าตอบไปอย่างเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ไม่เย็บชุดแล้วด้วย เมื่อเขาคิดย้อนไปถึงครั้งแรกที่ได้แตะเข็มเย็บผ้าเพื่อเย็บชุดให้กับเจ้าแกะโง่ใส่แล้วแล้วก็เขาก็อยากจะเอาหัวโขกกำแพงตายไปซะให้รู้แล้วรู้รอด ในฐานะของนักฆ่าที่เก่งกาจและเลือดเย็นพวกเขาต้องฝืนใจมาทำงานของผู้หญิงเช่นนี้ถ้าข่าวนี้รั่วไหลออกไปพวกเขาทั้งคู่คงฆ่าตัวตายมันตรงนั้นนั่นแหละ เย่ฉาก็ถอนหายใจแรงๆและเดินออกจากโรงเตี๊ยมไปพร้อมกับเย่เหมยด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่756แคว้นหยานตอนที่7เมื่อพวกเขาต่างอิ่มท้องกันแล้วเชียวชูก็เอนหลังพิงเก้าอี้ด้วยความพอใจและเรอออกมาเสียงดัง เฟยหยานก็เหลือบมองเขาอย่างรังเกียจก่อนจะหันหน้าไปทางอูเสวียและพูดว่า ข้อมูลของแคว้นหยานที่ข้าได้มาเจ้าเห็นหรือยัง ในช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาอูเสวียกับฟ้านจัวอยู่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวโดยไม่ได้ออกไปที่อื่นเลยในขณะที่เชียวชูฮัวเหยาและหลงลั่วกลับไปยังสำนักศึกษาหงเพลิงเพื่อแจ้งกำหนดการเดินทางครั้งต่อไปของพวกเขา มีเพียงเฟยหยานเท่านั้นที่ยุ่งที่สุดเขาต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ทั่วไปในแคว้นหยานอย่างทะลุปรุโปร่งก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางมาพวกเขาจะได้วางแผนการในภารกิจได้อย่างละเอียดมากขึ้น เฟยหยานไม่ได้อยู่ว่างๆเลยในช่วงนี้และเขากลับมาในวันที่อูเสือกับคนอื่นๆจะออกเดินทางนั่นแหละ ตลอดการเดินทางเขาได้บอกเล่าข้อมูลที่รวบรวมมาให้กับคนอื่นๆซึ่งทุกคนต่างก็เข้าใจสถานการณ์ทั่วไปของแคว้นหยานในตอนนั้นแล้ว จักรพรรดิของแคว้นหยานมีโอรส4องค์ คนโตสุดคือองค์รัชทายาทของแคว้นหยานที่เป็นเป้าหมายของอูเสือกับสหายของนางในภารกิจนี้ อูเสือก็พยักหน้าตอบรับเฟยหยาน แล้วน้องอูเสือคิดจะทำยังไงต่อไป เราจะรอจนกว่าจะได้อันดับเพื่อเข้าใกล้องค์รัชทายาทหรือว่าจะเริ่มกันเดี๋ยวนี้ ข้าได้ยินมาว่าองค์รัชทายาทจะมาพบปะกับศิษย์จากสำนักศึกษาต่างๆที่เข้าร่วมศึกประลองวิญญาณเป็นครั้งคราวก่อนการประลองจะเริ่มขึ้น เฟยหยานถามพลางมองอูเสวีย นี่เขาพึ่งพาความคิดเห็นของอูเสวียในการลงมือขั้นต่อไปโดยไม่รู้ตัวไปแล้วหรือเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เขาพบกับอูเสวียจนถึงตอนนี้การประเมินสถานการณ์และการตัดสินใจของนางถูกต้องแม่นยำอยู่เสมอเขายังไม่เห็นนางตัดสินใจพลาดเลยสักครั้งเดียว อูเสวียก็ตอบไปว่าตอนนี้ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรคอยดูกันไปก่อน ถึงแม้ข้อมูลที่เฟยหยานรวบรวมมาจะมีประโยชน์นางก็ต้องการยืนยันให้แน่ใจด้วยตาของตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง จนถึงตอนนี้ทั้งสองครั้งที่อูเสวียได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับคนของ12วิหารนั้นพวกเขาไม่ได้เป็นนักบุญอย่างที่พูดเลยแม้แต่น้อย คนหนึ่งก็ชอบใช้ผู้เยาว์ที่หน้าตาดีมาเป็นหนูทดลองยาพิษ ขณะที่อีกคนก็วางแผนฆ่าศิษย์ทั้งสำนักจากข้อมูลที่นางได้มาองค์รัชทายาทของแคว้นหยานถูกคิดว่าเป็นรัชทายาทที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนมาก เขาได้เป็นรัชทายาทตั้งแต่อายุ10 ขวบและได้แสดงความน่าเชื่อถือที่พึ่งพาได้ออกมาโดยไม่ก่อปัญหาใดๆที่เกินรับได้เลย นอกจากองค์รัชทายาทคนโตแล้วจักรพรรดิยังมีโอรสอีก3 องค์ซึ่งองค์รัชทายาทก็ห่วงใยและรักพวกเขาทั้ง3 คนมากด้วย ดูผิวเผินแล้วเขาไม่ใช่คนไม่ดีแต่เมื่อเกี่ยวข้องกับคนจาก12วิหารอูเสวียจึงไม่กล้าแน่ใจในตัวองค์รัชทายาทมากนัก ก็เหมือนกับโม่ส่วนเฟยในตอนแรกจากความทรงจำของเจ้าของร่างของนางคนก่อนอูเสวียรู้ว่าก่อนที่นางจะมาอยู่ในร่างนี้ชื่อเสียงของโม่ส่วนเฟยก็ไม่ได้แย่ไปกว่าองค์รัชทายาทของแคว้นหยานเลย ทั้งสองคนได้ชื่อว่าเป็นสุภาพบุรุษที่ได้รับการเลี้ยงดูอบรมมาอย่างดีเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ในโม่ส่วนเฟยรายนั้นแท้จริงแล้วเขาก็เป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกจอมเสแสร้งที่แต่งตัวดีดูภูมิฐานสง่างามก็เท่านั้นเอง ก็ได้อยู่นะข้าเดาว่าอีกไม่นานเขาคงมาพบกับพวกเราที่นี่เฟยหยานบอกไว้เองไม่ใช่หรอว่าองค์รัชทายาทโปรดปรานการพูดคุยกับพวกบ้านนอกอย่างเรา เฉียวชูพูดพร้อมกับหัวเราะ ในทุกๆปีก่อนที่ศึกประลองวิญญาณจะเริ่มขึ้นองค์รัชทายาทของแคว้นหยานมักจะมาวนเวียนอยู่ตามสำนักศึกษาต่างๆอยู่เสมอเขาไม่เลือกปฏิบัติและเข้าเยี่ยมสำนักศึกษาต่างๆทั้งเล็กและใหญ่แม้ว่าจะรวม3สุดยอดสำนักศึกษาเข้าไปด้วยเขาก็ไม่มองข้ามสำนักศึกษาเล็กๆที่ผู้คนไม่เคยได้ยินชื่อเลยนั่นจึงทำให้คนจำนวนมากพากันงุนงง เพราะการไปพบปะกับ3สุดยอดสำนักศึกษาจะทำให้สามารถรับผู้ที่มีพรสวรรค์อันเก่งกาจมาเป็นพวกได้ง่ายขึ้น แต่การที่องค์รัชทายาทเอาเวลาไปหาสำนักศึกษาธรรมดาเป็นสิ่งที่ผู้คนไม่อาจเข้าใจได้เลย อูเสวียก็ยกน้ำขึ้นมาจิบโดยไม่ตอบอะไรเชียวชู ส่วนฟ้านฉีก็นั่งฟังอยู่เงียบๆ เขาไม่เข้าใจสิ่งที่คนอื่นๆปรึกษากันเลย ในใจของเขาคิดว่าเหตุผลเดียวที่พวกเขามาที่แคว้นหยาน ก็เพื่อเข้าร่วมศึกประลองวิญญาณก็เท่านั้น